หลายครั้งที่เราดูอนิเมะเรื่องนั้นจบ ก็อยากจะสวมบทบาทเป็นพระเอกในอนิเมะเรื่องนั้นบ้าง หรือเป็นตัวละครที่เราชื่นชอบ ซึ่งในอุตสาหกรรมอนิเมะก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ในบางสำนักก็ได้เพิ่มความมั่นคงของฐานแฟนคลับ โดยการทำโมเดล ตัวการ์ตูน figure รวมไปถึงเกมครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันตอบโจทย์เลยครับสำหรับคนที่อินกับภาพกราฟิกตัวละคร เสียงพากย์ซึ่งในฐานะแฟนคลับของอนิเมะเรื่องนั้นๆ ที่ได้เล่นเกมอนิเมะเรื่องโปรดของตัวเอง บอกเลยว่าโคตรมีความสุขครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้นเกมและอนิเมะก็มักจะเป็นของคู่กันไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างก็โปรโมทกัน จนประสบความสำเร็จมาแล้วหลายเรื่องครับ โดยวันนี้ SDT จะพาไปพบกับ สิบ อันดับเกมจากอนิเมะที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากเว็บไซต์ metacritic dot com จะมีเกมไหนกันบ้างนั้น เราไปดูพร้อมๆกันครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกอนิเมะที่ดังแล้วดังอีกนะครับ โดยผมจะไปขอพูดถึงตัวอนิเมะแล้วกันนะครับ ในปี สองพันสิบหก ได้มีการปล่อยเกม Action อาร์ พี จี ที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นชาวโลก ชาวไซย่า ชาวนาเมก และเผ่าฟรีเซอร์ ได้ออกมาในนามของ Dragon Ball Xenoverse สอง เป็นเนื้อเรื่องที่ปะติดปะต่อจากภาคก่อนหน้านี้ โดยเนื้อเรื่องก็จะอิงจากประวัติศาสตร์เรื่องราวของ Dragon Ball นำมาปั่นป่วนให้ผิดเพี้ยนไป โดยตัวละครของเราก็จะมีหน้าที่หลักก็คือการเข้าไปแก้ไขประวัติศาสตร์ให้เป็นเหมือนเดิมครับ ซึ่งประสบการณ์ที่เราจะได้รับจากเกมนี้ คือระบบการปรับแต่งตัวละครที่เยอะมาก ระบบการต่อสู้และท่าไม้ตายที่จัดเต็ม ถึงแม้จะยังห่างไกลความสมบูรณ์ มีขาดตกบกพร่องในบางอย่าง แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้รับคะแนนรีวิวจากเว็บไซต์ metacritic dot com ไปถึง เจ็ดสิบแปด เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเลยทีเดียวครับ และก็ได้รับคะแนนความคิดเห็นจากผู้เล่นไปทั้งหมด หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนน เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของผู้เล่นกันครับ เอ่อ ข้อดีคือกราฟิกดีนะครับ เมืองในเกมที่ใหญ่ขึ้น ระบบการปรับแต่งตัวละครมีมากขึ้น ส่วนข้อเสียก็คือเนื้อเรื่องในฉากแรกของเกมเนี่ยก็มาจากเกมภาคแรกหมดเลยครับ ดนตรีในเกมก็แย่มาก เออ เยอะ เยอะไปแล้วครับ เอาแค่นี้ก่อน มาดูคนต่อไปครับ มันคือประสบการณ์การเล่นเกม Dragon Ball ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีมาเลย โดยภาคแรกก็เป็นเกมที่ดี และภาคต่อก็แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ก็นั่นแหละครับ อาจจะเอามาแปลหมดก็ขอมาส่วนหนึ่งแล้วกัน ซึ่งในความคิดของผมเนี่ย มันเป็นเกมที่การต่อสู้เนี่ยดูแข็งๆไปหน่อยครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับ ทีมงานรู้สึกจะใส่ใจรายละเอียดของเกมเป็นอย่างดีครับ มาดูกันที่เกมถัดมาครับ กับเกม Attack on Titan สอง เป็นเกม Action Hack and Slash ที่บอกเลยว่าแฟนคลับที่เห็นตัวอย่าง gameplay ครั้งแรกเนี่ย มีกรี๊ดลั่นบ้านแน่นอนครับ โดยจุดเด่นของเกมนี้หลักๆเลยคือ การควบคุมเครื่องย้าย สาม มิติ ที่ทำให้เราเคลื่อนไหวไปบนอากาศได้อย่างอิสระ และสามารถโจมตีเข้าจุดตายของพวกไททันได้ไม่ยาก โดยในเรื่องทั้งหมดจะอ้างอิงจากเนื้อเรื่องในซีซั่นสอง ของ Attack on Titan และตัวเกมยังนำเสนอในเรื่องของระบบ อาร์ พี จี การอัพค่า stat การเพิ่มค่าพลังต่างๆ และจะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับการแปลงร่างเป็นไททันของพระเอกเอเรนของเรา โดยผมบอกเลยนะครับว่าฉากที่เราได้เล่นเป็นไททันเอเรนเนี่ยมันสะใจจริงๆครับ และก็แน่นอนครับ เกมนี้ได้รับคะแนนไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปด เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน คะแนนจากผู้เล่น หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนน เรามาดูความคิดเห็นของผู้เล่นกันนะครับ เออเยี่ยมมากเลย มันเป็นเกม Hack and Slash ที่ฉันค้นหา และมันน่าสนุกและน่าพอใจจริงๆ Hack and Slash ก็หมายถึงเกมฟันแหลกแหกกระจายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูอันดับต่อไปกันครับ เรียกได้ว่าทั้งรุ่นพ่อและรุ่นลูกคงไม่มีใครไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้ครับสำหรับนารูโตะในซีรีส์ของนารูโตะนั้นก็ได้ปล่อยเกมออกมาแล้วหลายภาค ตั้งแต่แพลตฟอร์ม Nintendo GameCube ไปจนถึง พี ซี PlayStation โฟร์ และเกมที่ได้คะแนนไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และคะแนนความเห็นจากผู้เล่น แปดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนน ใช่แล้วครับผม ผมกำลังพูดถึง นารูโตะชิปเดน Ultimate Ninja Storm โฟร์ ชื่อจะยาวไปไหนวะเนี่ย เป็นเกมแนว Action Fighting ที่รวบรวมเหล่าตัวละครจากอนิเมะนารูโตะมาต่อสู้กันครับ โดยในเรื่องของเกมจะอ้างอิงจากต้นฉบับ ซึ่งเป็นเกมที่ถูกใจแฟนนารูโตะมากๆครับ เกมจะให้เราบังคับตัวละคร แต่เป็นมุมมองบุคคลที่ สาม การบังคับตัวละครก็สามารถเดินไปได้ทั่วฉาก การกดปุ่มโจมตีติดต่อกันจนเป็นคอมโบ ปล่อยท่าไม้ตายใส่กัน แถมยังรองรับระบบการเล่น สอง คน โอ้โห แค่พูดก็อยากเล่นแล้วเนี่ย ตัวเกมเล่นง่าย เหมาะกับเด็กและเยาวชนครับ โดยความคิดเห็นก็จะมาทางแง่บวกในส่วนใหญ่ครับ เออ gameplay ถือว่าพัฒนามาได้มากที่สุดในแฟรนไชส์เลย ประมาณนี้ครับ บอกเลยว่าเกมนี้ถ้าจะอธิบายเนี่ยมันยากครับ เอาว่าผมให้ท่านผู้ชมไปรับรู้สัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า ต่อจากเดิมคือเกมนารูโตะ เพิ่มเติมคือย้อนเวลากลับไป กับเกมที่มีชื่อว่า Naruto The Broken Bond ซึ่งเป็นเกมภาคต่อของเกม Naruto Rise of Ninja โดย Naruto The Broken Bond เนี่ยเป็นเกม Open World Action Adventure ครับ โดยส่วนตัวของผมนั้นไม่เคยเล่นเกมนี้ครับ แต่ภาพมันก็สวยอยู่นะครับ แอนิเมชันผมถือว่าลื่นไหลเลยครับ โดยเกมนี้ได้รับคะแนนไปทั้งหมด แปดสิบ เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และคะแนนจากผู้เล่น เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนน โดยเราจะมาดูความเห็นของคนที่เล่นเกมนี้กันครับ ฉันมาจากปี สองพันสิบเก้า และฉันไม่ได้ล้อเล่น และเป็นเกมที่ดีที่สุดจากอนิเมะที่ฉันเคยเล่นมันเลย ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ยุคไหนวะเนี่ย นี่คือเกม Gundam Battle Assault ครับ เป็นเกมจากปี สองพันสอง ที่ port ลงแพลตฟอร์ม PlayStation หนึ่ง Gundam Battle Assault เป็นเกมแนว Action Fighting ทู ดี ที่เน้นการขายระบบการต่อสู้ ซึ่งถึงแม้ภาพในเกมจะมีความละเอียดต่ำ แต่การใส่เฉดสี ศิลปะในการวาดภาพในเกม ก็ทำออกมาได้พิถีพิถันดีครับ ส่วนแอนิเมชันของตัวเกมก็ทำออกมาได้มีชีวิตชีวาสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ แต่ได้มองเห็นระบบ gameplay ของเกมนี้คร่าวๆแล้ว ผมเชื่อว่ามีไม่น้อยครับ ที่ท่านผู้ชมจะไปลองหามาเล่นดู รวมถึงตัวผมด้วยนะ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่จะได้รับคะแนนไปทั้งหมด แปดสิบ คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และคะแนนจากผู้เล่น แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนน มาดูความคิดเห็นกันครับ ฉันคิดว่านี่เป็นเกมกันดั้มที่ดีที่สุด และเป็นหนึ่งในเกมต่อสู้ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยล่ะ นี่ต้องเป็นหนึ่งในเกมที่ต่อสู้ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเล่นมาเลย ซึ่งอาจจะแตกต่างจากเกม Street Fighter แบบเก่าสำหรับเกม สอง ดี กราฟิกแบบนี้มันเตะตาของฉันมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาพักการต่อสู้ มาเปลี่ยนเป็นการร่วมวงเล่นไพ่ เอ่อแซวเล่นนะครับ หนึ่ง อนิเมะเกมการ์ดอมตะ สุดทรงพลัง Yu-Gi-Oh! The Eternal Duel Soul เกมนี้ได้ลงไว้กับเครื่องเกม Game Boy Advance นะครับ ตัวเกมเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ต่อสู้กับตัวละครจากอนิเมะหลายสิบตัว และยังสามารถ duel กับเพื่อนของเราตัวต่อตัว อีกทั้งยังสามารถแลกเปลี่ยนการ์ดระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองด้วย เรียกว่าสมจริงจนได้รับคะแนนไปเต็มๆ แปดสิบเอ็ด เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และคะแนนจากผู้เล่น แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนน โดยความคิดเห็นก็ออกจะเป็นทางบวกเป็นส่วนใหญ่นะครับ ว้าว ฉันไม่เคยเล่นเกมการ์ดแบบนี้มาก่อนเลย แต่เกมนี้ก็ทำให้เรียนรู้ได้ง่าย และสนุกมาก คุ้มค่าที่จะซื้อ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเล่นเกมการ์ด นี่คือเกมที่เจ๋งที่สุดเท่าที่เคยมีมา โอ้สั้นๆได้ใจความนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ เห็นแล้วก็นึกถึงโปเกมอนโกนะครับ Bleach The Blade of Fate เป็นเกม Action Fighting ทู ดี ที่ลงไว้กับเครื่องเกม เอ็น ดี เอส ได้คะแนนรีวิวไปทั้งหมด แปดสิบสาม เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และได้คะแนนจากผู้เล่นไปทั้งหมด เจ็ดจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนน ตัวเกมรองรับการเล่นได้ถึง สี่ คน อีกทั้งยังมีตัวละครให้เลือกเล่นถึง ยี่สิบหก ตัว และยังเป็นเกมที่ถอดออกมาจากอนิเมะได้ดีเลยทีเดียว รวมถึงในเรื่องของเกมที่ได้เขียนขึ้นมาใหม่ ทำออกมาแล้วประสบความสำเร็จ ว่าแล้วก็มาดูคอมเมนต์ของผู้เล่นกันครับ เพื่อนของฉันที่เกลียดเกมอนิเมะมากที่สุดเนี่ย แต่ในตอนนี้เขารักเกมนี้มาก เกมนี้มีกราฟิก ทู ดี ที่ยอดเยี่ยม และยังใช้ขนาดหน้าจอของเครื่องเกมได้คุ้มค่ามากๆ Astro Boy Omega Factor ผมคนหนึ่งเลยที่ได้มีโอกาสได้รู้จัก Astro Boy เจ้าหนูปรมาณูในรูปแบบภาพยนตร์ปี สองพันเก้า ครับ และเกม Astro Boy Omega Factor ก็ได้ออกมาก่อนภาพยนตร์เรื่องนี้ซะอีกนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ผมไม่รู้จักเกมนี้ โดยเกมนี้เป็นเกม Action Shooter Scrolling ที่ลงไว้กับเครื่องเกม Game Boy Advance ถึงแม้ความละเอียดของกราฟิก อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่คุณภาพเฉดสีมันก็ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ โดยความยากของเกมนั้นจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เรียบง่าย ระหว่างที่เราเล่นเราก็จะไม่พบกับความยากที่ยากเกินไป เป็นเกมที่เล่นสบายๆ ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปครับ และเกมนี้ได้คะแนนทั้งหมด แปดสิบห้า เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และคะแนนจากผู้เล่น เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนน เรามาดูความคิดเห็นกันครับ เป็นเกมที่สนุกอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคอนโซลพกพา ซึ่งก็มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจ มากกว่าที่ฉันคาดเดาเอาไว้ การต่อสู้ที่รวดเร็วและกราฟิกที่สดใส เนื้อเรื่องให้ความรู้สึกผ่อนคลาย Astro Boy ก็ควรที่จะเป็นเกมแบบนี้จริงๆ และในเกมต่อไปนี้ครับ คือถ้ามันไม่มีคือมันไม่ได้เลยครับผมสำหรับเกม Tatsunoko วี เอส Capcom Ultimate All Star เป็นเกม Action Fighting ทู ดี ครับ ซึ่งเว็บไซต์รีวิวเกมหลายๆแห่งก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าคุณมีเครื่องเกม Wii และกำลังบ่นว่าไม่มีเกมกระแสหลัก โปรดอย่ามองข้ามเกมนี้ เพราะมันอาจจะเป็นเกมที่สมบูรณ์ที่สุดในคอนโซลของ Nintendo เลยก็ว่าได้ ซึ่งระบบการต่อสู้ในเกมที่เป็นพื้นฐาน แต่ก็มีด้านเทคนิคที่ลึกซึ้งมาก โอเคมาดูคะแนนกันครับ โดยได้รับคะแนนไปทั้งหมด แปดสิบห้า เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และคะแนนจากผู้เล่น แปดจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนน เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของผู้ที่ได้เล่นเกมนี้กันครับ เอ่อ ไม่มีเกมต่อสู้ใดที่สมบูรณ์แบบ แต่มีเกมต่อสู้ไม่กี่เกมที่ใกล้จะสมบูรณ์แบบ เกมนี้คือหนึ่งในเกมที่มีปัญหาเล็กน้อย แต่ปัญหาหลักคือไม่ค่อยมีคนรู้จักหรือได้ยินชื่อเกี่ยวกับทัตสึโนโคะ ดังนั้นตัวละครบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์ใหม่สำหรับเกมเมอร์ โดยตัวเกมมันทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก กราฟิกดี การต่อสู้นั้นก็เข้มข้น ซึ่งเป็นเกมที่ตายยากมาก และเหมาะสำหรับคอลเลกชันของเกม Wii อย่างสมบูรณ์แบบ ก็ประมาณนี้นะครับ เดินทางมาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Dragon Ball Fighter Z เป็นเกมแนว Action Fighting ทู ดี นะครับ ซึ่งภาพกราฟิกนั้นจัดเต็มมากๆครับ แม้กระทั่งการบังคับตัวละคร การกด skill ถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลเลยทีเดียวครับ เกมนี้ผมรู้สึกว่าทีมงานได้ใส่ใจรายละเอียดอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตาย ระบบการต่อสู้ ตัวละครในเกม บอกเลยว่าในฐานะแฟน Dragon Ball ที่ได้เล่นเกมนี้ มันคือความสุขที่อธิบายไม่ได้ครับ ตัวเกมมีระบบออนไลน์ multiplayer ที่สามารถไปต่อสู้กับคนกันเองได้สำหรับคนที่เบื่อการตบ เอ ไอ ในเกม โดยตัวเกมนั้นได้คะแนนรีวิวอัดแน่นไปเต็มๆ แปดสิบเจ็ด เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเลยทีเดียวครับ และคะแนนจากผู้เล่น แปด เต็ม สิบ คะแนน โดยสำหรับตัวผมนั้นที่เคยได้เล่นเกมนี้มา บอกเลยว่าเขาทำระบบเกมออกมาได้ดีครับ ซึ่งเป็นเกมที่ดีมากๆครับ ตัวเกมสามารถพาเราไปอยู่ในโลกของเกม โดยไม่ลุกไปไหนมาไหนมากถึง หนึ่ง ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับ แหมพูดเกินไปหรือเปล่า ของแบบนี้ต้องไปลองเองครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ก็จบกันไปแล้วครับ ซึ่งมันก็มีอีกหลายเกมครับที่ไม่ได้กล่าวออกมา สาเหตุหลักๆ มันก็น่าจะเป็นเพราะคะแนนรีวิวมันอาจจะไม่เพียงพออะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งในข้อมูลที่ผมนำมา หากขาดตกบกพร่องส่วนไหน ตัวผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา และสำหรับในวันนี้ SDT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน SDT สวัสดีครับ